ครับนี่คือป้ายทางเข้านะครับสังเกตนะครับคำว่าเรือนแพ Fishing Park นะครับตรงแถวมิตรไมตรีนะครับนะอ่านะครับ ฮะ จริงป่ะ ครับสวยงาม ครับบึมบัมบึมบัมกันเลยครับวันนี้โอ้โห มือตึงๆทั้งนั้น เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักนั่นแน่สลงสไลด์โชว์ โอ้ เดี๋ยวตีลังกาก่อนนะลูกพี่ไม่เอานะ <laughs> ตีลังกาก่อนไม่เอานะ
เราไม่มี mark ใช่ไหม ใช่
นะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะทำการไล่เม็ดกันนะครับ อันนี้คือรถ standard เดิมๆนะครับ อ่าคันนี้ทำชามมาละ อ่าคันนู้นอ่ะขูดชามแต่ไม่ได้ไล่องศา นะฮะอ่าไล่แต่เม็ด
ปลดไม้ออกเลย
อันนี้ออกไวกว่าลื่นกว่า
เดี๋ยวปลดไม้ออกก่อน
อ่า นี่ครับเพื่อนๆรถสามคันเนี่ยมีความแตกต่างกันทั้งสามคันนะครับเรากำลังคำนวณหาจุดที่ดีที่สุดของรถนะครับของเม็ดของชามที่เราไล่ที่เพื่อจะใช้งานนะครับแตกต่างจากการใช้งานนะครับต้นกลางปลายครับ นี่ก่อน prop เยอะ prop เยอะนะฮะ ยังไงล่ะ นี่ ให้มันรู้ซะบ้าง สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดหมดนะ อันนี้ไล่หาต้นกันอยู่ครับ
สิบสาม
แต่ใส่บ้างเหอะสิบสองตะเกียได้อยู่เลยนะสิบเอ็ดนะสิบเอ็ด อ่า
ไม่ได้หรอกมันต้องเป๊ะเลย
นี
เดี๋ยวไม่วิ่ง
่ เดี๋ยวรถไม่แรงซื้อแกงได้ไงปะโถเอ้ยรู้แล้วบ้าง
กว่าจะกลับถึงบ้านแกงบูดก่อน
โอ้
นั่นแหละ
ว่างสุดในรุ่นครับสุดในรุ่นครับ โอ้กันสดๆ ไม่พังดังแน่นอนคอนเซปต์เราเนี่ย ไล่กันสดๆเลยครับวันนี้ ไล่ชามไล่เม็ดไม่ยากครับหาวิธีการใส่นะใส่เข้าไปก่อน ใส่ชามน้ำใส่ถ้วยในใส่สายพานนะ ช่างเราในถุงมือโคตรเฟี้ยวอ่ะ
มือขับรถเลยครับ
นั่นอย่างกับอย่างกับอย่างกับ อย่างกับอเมริกาทำรถอ่ะ
นะมันต้องมีนิดนึง
โจจะเข้าไปสุดก่อน
หึ
นี่มันเออ มันไม่กินเคียว เดี๋ยวไม่กินเคียวเดี๋ยวงานเข้า
ลูด
เดี๋ยวมันวิ่ง
ไม่ได้วิ่งลูด
วิ่งไม่เท่าไหร่ลูด
ปีนเกลียวอยู่อัดเข้าไป
อืม
เดี๋ยวเอ่อ อัดเข้าไปพอตึงแล้วเดี๋ยวใช้ใช้ไอ้นั่น
ใช้มือก่อน
จริงๆกันต้องเอาประแจปอนมาเลยได้แต่ปอนมีแค่หกสิบปอนด์เองไง ให้ถึงโอเค อาจจะลองดู รู้เรื่องกระเบื้องแตก ไม่พังดังแน่นอน อันนี้นะครับพอจากการเราหาเม็ดหาชามของแต่ละคันแล้วนี้เราก็จะมาลองเทสกันดูว่าแต่ละคันนะครับวิ่งแตกต่างกันยังไงนะครับนะฮะอันนี้มาลองดูด้านในนะครับลองสาดโค้งลองใช้ดูใช้งานจริงเลยครับว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการไล่เม็ดไล่ชามของรถ ATV แล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะวิ่งหรือไม่วิ่งวิ่งสักแค่ไหนนะครับแต่บอกเลยดีดีดีขึ้นทุกคันเลยครับรถวิ่งดีขึ้นทุกคันเลยครับ ครับผมหลังจากการเรา test รถด้านในเสร็จแล้วครับเราก็ออกมานั่งข้างนอกครับเพื่อพักผ่อนนะครับทีนี้เราก็สรุปได้ว่าถ้าอยากใครอยากได้ต้นนะครับก็ต้องไล่เม็ดเบาเอานะครับเหมือนไล่รถออโต้ทั่วไปนี่นะครับเม็ดเบาก็ขึ้นก่อนดันชามขึ้นก่อนไม่มีครับหลักการคล้ายๆกัน ATV ก็คล้ายๆกันครับอยากได้ป้ายก็เม็ดหนักอะไรเงี้ยอยากได้ต้นกลางปลายก็เบาสลับหนักกันไปไล่หากันไปนะครับก็อยู่ประมาณสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่กรัมเลือกซื้อเอาได้เลยครับพวกนี้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับอะไหล่ของเจ้า ATV เนี่ยครับ อ่านี่ก็พักผ่อนครับวันนี้ทั้งวันเลยครับไล่กันแต่เช้าครับเย็นๆเลยครับนี่เย็นๆครับบรรยากาศครับก็นั่งมีเครื่องดื่มมีฟองนะมันจะดีมากเลยนะเนี่ย มันจะฟินสุดๆเลยนะครับผม เนี่ยขี่ ATV มามาปิกนิกแบบนี้โอ้โหมันเป็นอีกบรรยากาศนะครับมากกว่าการใช้งานนะครับ ATV ทำได้เยอะกว่านะครับกว่ารถการเกษตรนะครับอย่างที่เพื่อนคิดนะครับลองดูครับ ATV ครับผมคืออย่างเจ้า ATV นะครับหลายๆคนคิดว่าเอ้ยซื้อไปแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับเนี่ยฮะใช้ในการเกษตรได้ไหมใช้ท่องเที่ยวได้ไหมใช้ออกปิกนิกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้เพื่อนเห็นภาพมาว่าเอ้ย ATV เนี่ยมันสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับมันซื้อไปเนี่ยเอาไปกินกาแฟขี่ไปนู่นไปนี่เข้าไร่เข้าสวนดูไร่ดูสวนใส่ปงใส่ปุ๋ยลากผลผลิตลากปาล์มลากอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมอ่านะฮะ อยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับนะครับทำให้เราได้พบกับบรรยากาศใหม่ๆสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับนะได้พักผ่อนพักผ่อนหย่อนใจตามสถานที่ต่างๆที่บางทีรถรถเข้าไม่มอไซค์เข้าไม่ถึงนะครับหรือรถกระบะเข้าได้ลำบากรถยนต์เข้าได้ลำบาก ATV สามารถตอบโจทย์ได้นะครับตรงนี้นะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหนจะทำอะไรกันอีกนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับสำหรับ ATV สไตล์บอยเจียบางนะครับหรือเพื่อนๆอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวเราจัดให้ครับ ATV สไตล์บอยเจียบางแล้วพบกันครับสวัสดีครับ